สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมชุดนี้นะครับ ที่ใช้กับแอร์ไฟฟ้านะครับ ต่อเนื่องมานะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ ร้อย แอมป์นะครับ มีลูกค้าบางคนก็ถามว่า เฮ้ยพี่ ยี่สิบสี่ โวลต์มันเสียบตู้เย็นได้ไหม อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับ อ่า ควันนี่ขึ้นเลยนะครับ หก องศานะครับ ตู้เย็นเนี่ยมันใช้ระบบ สิบสอง โวลต์ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ ก็คือมีผ่านอะแดปเตอร์ อันนี้ผมเสียบตู้เย็นอยู่นะครับ ไปที่กล่องเข้ากับช่องเหมือนในรถนะครับ อันนี้เป็นช่องระบาย ยู เอส บี ก็ใช้ได้นะครับ คือระบบ Dc เนี่ย มันจะมีสเปคบอกที่สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ว่าว่ารองรับแบบไหนอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ดูนะครับว่าตู้เย็น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ รุ่นนี้ อันนี้ สามสิบ ลิตรนะครับ ใช้งานได้นะครับ กับแบตเตอรี่ที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับ อันนี้ก็ดูค่าผ่านแอปมือถือผ่านบลูทูธได้เหมือนกันนะครับผม อันเนี้ยต้องบอกว่าผมใช้มาประมาณ ห้า ปีแล้วยังไม่พังนะครับ โคตรทนเลยครับ แบตเตอรี่เราข้างในก็เป็น อ่า ข้างบนเนี่ยสีดำเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ มาดูการกินไฟของตู้เย็นนะครับ อันนี้ค่าแบตเตอรี่ผ่านแอปมือถือนะครับ การกินไฟของตู้เย็นนะครับ กินไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ดูนะครับ ลบ ศูนย์จุดสี่ เอ น้อยมากนะครับ ประมาณ หนึ่ง แอมป์อ่ะ เมื่อกี้เปลี่ยนนิดนึงครับ อ่า ลองดูนะครับ อันนี้แบต ร้อย แอมป์เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ใช้ไปผมเปิดไปนานแล้วพักหนึ่งแล้ว เหลือ เก้าสิบหกจุดเก้า แอมป์ บอกหมดนะครับ บอกเซลล์แบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมแบตเตอรี่แต่ละเซลล์จะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ อ่า ทุกเซลล์นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นสีแดงเนี่ยเป็นปกตินะครับ ลองดูครับ สามสามจุดหนึ่งแปด สามสามจุดสองสาม นี่แค่ต่างกันจุดทศนิยมประมาณนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ แต่พวกแบตเตอรี่พวกเนี้ยมี balance บี เอ็ม เอส ในตัวนะครับ ไม่ต้องห่วงเขาจะเปลี่ยนแดงตรงนู้นแดงตรงนี้แดงนั้น อันนี้คือเรื่องปกตินะครับ อ่า อันนี้ก็ดูนะครับ กินไฟน้อยมากนะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มือถือชาร์จได้นะครับ Type C นะครับ มีปิดเปิดแยกนะครับ เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ระบบเลยนะครับ ช็อตตัดเองนะครับ แบบนี้เลยลูกค้าสนใจก็ทักกันมานะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ ตู้เย็นใช้ได้ แอร์ไฟฟ้าใช้ได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช้ได้ ชาร์จไฟบ้านศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าชั่วโมง สุดคุ้มครับผม ดูผ่านมือถือครับ อันนี้ก็เป็น iPad นะครับ ผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับ เนี่ย กินไฟน้อยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งแอมป์เลย ลบ อ่า มันจะขึ้นลบ เวลาชาร์จมันก็ขึ้นบวกครับผม ประมาณนี้ หรือมัน อ่า มันจะขึ้นเป็นตัวเลข แต่มันไม่มีติดลบนะครับ อันนี้ลบก็คือใช้ไฟในแบตเตอรี่อยู่นะครับผม ประมาณนี้เลย บอกหมด บอกค่าต่างๆนะ อุณหภูมิภายใน พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ กล่องเหล็กก็จริง มีช่องระบายความร้อน สนใจทักกันมานะครับ นัดรับเองได้ที่เสรีไทย สี่สิบเอ็ด ครับผม แบบนี้เลย แคท แอล นะครับ แบรนด์ดังระดับเลยนะครับผม อยู่ในเมื่อก่อนจะเขาเคลมว่าอยู่ในรถเทสลานะครับ แบตเตอรี่ยี่ห้อนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม สเปค สวยๆ สปอตโรงงานครับ